โอ้โห ริชชี่เป็นหลานสาวแท้ๆของคุณชาลอตนักธุรกิจพันล้านของเมืองไทยเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เรียกได้ว่าสวยน่ารักแถมเรียบร้อยมากด้วยล่ะค่ะสำหรับสาวริชชี่อรเนต ดีคาบาเลส ซึ่งเธอนั้นจะเห็นได้ว่ามีลุคภายนอก มักจะแต่งตัวเรียบร้อยอยู่บ่อยๆ นานที่จะเห็นโชว์เซ็กซี่ให้แฟนคลับได้เห็นล่ะค่ะสำหรับเธอนี้หลายคนยังมี ความปลื้มปิ่มไม่น้อย แต่ทราบกันหรือเปล่าคะว่าเธอคนนี้นั้นเป็นถึงหลานสาวแท้ๆคุณชาลอตเป็นนักธุรกิจกลุ่มบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่มาแรงของเมืองไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมและโครงการ mixed-use ชั้นนำระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นแมกโนเลีย วิสดอม ดีเอสเพนทีมัมเบอรี่โกฟและ The Forestier เป็นต้นและยังมีอื่นๆอีกมากมายแหละค่ะสำหรับนามสกุลดีคาบาเลสของริชชี่นั้นได้มาจากการรวมกันของนามสกุลทางฝั่งคุณย่านั่นก็คือโทนาวนิก และในส่วนของคาบาเรสเป็นนามสกุลจากทางฝั่งของคุณปู่ซึ่งคุณพ่อได้นำมารวมกันเป็นดีคาบาเรสในปัจจุบันนั่นเองค่ะ